ยางนา อันนี้คือต้นยางนาของเรา โซนนี้จะทำให้เป็น อ่าเขาเรียกว่าอะไรนะ จุดเพาะเห็ดธรรมชาติ เราปลูกยางนาไว้เป็นวงกลม วงกลมเลยครับจะพามาดู เริ่มโตแล้วนะ อ่า อายุ เราปลูกปี น่าจะสามปีพร้อมกับโคกหนองนาแหละ ต้นเริ่มโตแล้ว สูงมาก มันมันจะผมทำเป็นวงกลมไว้ ตรงกลางจะเอาไว้เป็นที่มีตติ้ง อย่าลืมมาโกงเหล้าขาวกับผมนะตรงกลางเนี่ย เริ่ม ปลูกระยะถี่มาก ถี่มาก ฝั่งด้านนี้ไม่ค่อยโตเท่าไหร่ โตอยู่จุดนู้น ฝั่งนี้ก็ใช้ได้ บางต้นก็โต บางต้นก็ไม่โต มันเป็นดินเก่าที่เราขุดขึ้นมา ดินมันไม่ค่อยมี อินทรีย์ธาตุเท่าไหร่ ทำให้เป็นวงกลมไว้ บางต้นก็โตแล้ว อีกสองสามปี จะสวยมาก สวยมาก นู่นมีซางมนด้วยนะ นู่นฝั่งด้านนู้นฝั่งริมคลองฝั่งนู้นมีซางมนด้วย มีซางมน ไผ่ซางมนกว่าจะปลูกได้ ลำบากมาก ทำเป็นวงกลม นู่น พออีกสัก สามสี่ปีตรงนี้จะร่มรื่นมาก เดี๋ยวต้นกล้วยมันก็ตาย ก็จะกลายเป็นลานกว้างๆว่าจะทำร้านกาแฟตรงนู้น ตรงนี้เอาไว้ที่นั่งเล่น นั่งเล่นชิมกาแฟ จะกลายเป็น กาแฟ กาแฟ เขาเรียกว่ากาแฟอะไรนะ กาแฟหลบมุมนะ กาแฟหลบเมีย กาแฟเมียน้อย เอออืมใช่ใช่ใช่ ตรงพอมันร่มรื่นตรงนี้ก็จะเอาไม้หินอ่อนเอาอะไรต่างๆมาลง
เมียน้อยไปสั่งเมียหลวงสิเอามีดจามหัวเพิ่นหั่น
<laughs> แค่นั้นแหละ